ค่ะน้องดาวหวงของคุณน่ะ นั่นน่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอฟ ซี เป็นไงล่ะ เท่จะตายเป็นไงล่ะ เออฝึกให้เขาขึ้นอยู่ข้างบนก่อนเออโอ้โหเท่มากนะ นี่นี่ดาวเขาเลยเออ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 ไปพี่หลงเออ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  เฮ้ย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 ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยของโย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  โยหวงของค่ะหวงของ โอ้โหโอ้เตะสะสูสะไส้ค่ะ ลองเอามาแต่แม่ของของหนูเด้อเอาโจโจโจ โอ้ โอ้ ของหนูของหนู ของหนูพี่หลงของหนูโอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ มาดูค่ะ คนหวงของโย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  โยหวงของค่ะหวงของ โอ้โหเตะสะสูสะไส้ค่ะ โอ้โห รู้ไหมคะว่าน้องดาวห่วงอะไร เราจะแวะไปดูนะคะ พี่ค่ะพี่ค่ะ ฝึกพี่หลงเล่นสเก็ตบอร์ด <laughs> น้องดาวหวงของค่ะน้องดาวหวงของคุณน่ะ นั่นน่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอฟ ซี เป็นไงล่ะ เท่จะตายเป็นไงล่ะ คุณไปดึงคอเนาะคุณต้องดึงเชือกเอาเชือกมัดอันหนึ่ง เอ๊ะ เฮ้ยคนนั้นโอ้ยคนนั้นเออไม่ยอมค่ะไม่ยอมเออเออของของหนูนะเออให้พี่หลงทำไม พี่หลงเอามาแต่แม่ของของหนูเด้อเอาโจโจโจ โอ้ โอ้ ของหนูของหนู ของหนูพี่หลงของหนูโอ้ คุณน่ะ ของหนูนะของหนูนะ ของหนูนะของหนูนะ เออ เออ โอ้โหโอ้โหไม่ยอมจริงๆไหนลองหันไปกลับดูไปหาพี่หลงอ่ะพี่หลงขึ้นสเก็ตหน่อย เออเออเอ้ยมันทำไมวิ่งได้พ่อหลงงงหลงงงแล้วมันทำไมวิ่งได้พ่อเออขึ้นไปเออ ขึ้นมาทั้งสี่ขาพ่อเหยียบไว้พ่อเหยียบสเก็ตบอร์ดไว้ก่อนอย่าให้มันไหลหลงกลัวเอาใหม่เอาใหม่ ฝึกใหม่ฝึกใหม่ หมุนพี่หลงหมุน พี่หลงหมุนครับ เอาขึ้นลูกขึ้นขึ้น พ่อดันสเก็ตบอร์ดไว้อย่าให้มันไหลดิ เออฝึกให้เขาขึ้นอยู่ข้างบนก่อนเออโอ้โหเท่มากเท่มากเท่มากโอ้ยพอรู้ว่าน้องห่วงนะคะไม่กล้าอยากจะขึ้น ส่วนคนน้องไปดู เออเป็นไดเป็นไดพอพอยกสเก็ตมาพี่พร้อมพี่หลงมา มาพี่หลงเล่นมันประจมดอกมา ไม่เขาเห็นน้ำแน่มากมากเขาเออเขาอยากไปเล่นน้ำ พอคนเดียวสิจับได้จะไหนทั้งพี่หลงทั้งหนูอ่ะลูก เอาไงดี ไงดี พี่หลงโชว์หน่อยไหนสเต็ปการเล่นสเก็ตบอร์ดหนูอ่ะพี่หลงโชว์น้องหน่อยเร็ว พี่หลงโชว์หน่อย นี่นี่เขาเล่นอย่างนี้นะดาวดาวนี่นี่เขาเล่นเหมือนพี่นี่นะนี่นี่นี่เขาเล่นอย่างนี้ เนี่ยเนี่ย เขาเล่นอย่างนี้นะ นี่นี่ดาวเขาเล่นอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้ ต้องขึ้นหันหน้ามาหาน้องดิ อุ้ยรู้ว่าน้องดาวหวงของไม่กล้าจะขึ้นค่ะ เอฟ ซี รู้ว่าน้องดาวหวงรู้ว่าน้องดาวหวงไม่กล้าจะเล่น เอาละพี่น้องเอาละพี่น้องสเก็ตบอร์ดของของข้าใครอย่าแตะใครอย่าแตะ มันมามื่นติ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาลิตัวลูกใครแตะน้ำก้นสเก็ตบอร์ดพุ่นพุ่นพุ่น แต่เบิ่งเด้อเขาหนีแล้วพี่หลงกับพ่อหนีแล้ว โอ้โห ของของผมทำไมต้องให้คนอื่นเล่น ของของข้าของของดาวใครอย่าแตะเออของของดาวใครอย่าแตะเออ นั่นมันของของดาว เอาใหม่เอาใหม่แม่ไม่ได้ดู นั่นของของดาวห้ามให้พี่หลงแตะวาซานดาวว่ะ อืม ไหนทำไมทำไมลูกทำไม ห่วงตับห่วงตับ โอ้ แต่สิเบิ่งเอาคนใดเว้ย มีแต่ซาแสบพ่อปันกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของของดาวใครอย่าแตะ เออ พอมึงแอบขโมยเล่นอย่าว่าดัง อย่าพูดดังเดี๋ยวดาวจะได้ยิน เอออย่าพูดดังเดี๋ยวดาวจะได้ยิน อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
ผมทำได้ว่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่าพูดดังบอกว่าอย่าพูดดังเดี๋ยวลูกได้ยิน แอบเล่นแอบขโมยเล่นแหม เข้าใจคำว่าแอบขโมยไหม เอาเร็วๆ ลักเล่นนะลักเล่นนะลูกจะเสียงดังเออขึ้นไปขึ้นไปพี่หลง เออไปไหลไปเออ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 ไปพี่หลงเออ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 
เฮ้ยเจอวะเฮ้ย
เฮ้ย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 ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย <laughs> พี่หลงเล่นสเก็ตบอร์ดสองขาน้องดาวเล่นสามขามา
เฮ้ยเดี๋ยวที่หรอ
อุ้ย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 เอาเอาใหม่แอบขโมยขโมย เฮ้ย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 อย่าเสียงดังนะพ่ออย่าเสียงดังนะ อย่าให้ดาวได้ยินนะอู้อู้อู้ นั่นมันคือของของดาวนะพ่อ โอ้ ของของดาวใครจะแตะ จ้าข่อยสิเบิ่งเอาคนใดเนาะ คนหนึ่งก็เครียดคนหนึ่งก็อยากเล่น <laughs> พี่หลงทำไมเก่งจัง พี่หลงทำไมเจ๋งจัง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแห้ง เจ็ดไปยังคักเลย
ไหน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  เออ เอาละครับพี่น้อง บอกว่าของข่อยไผจะแตะพูดน่ะ พูดน่ะขยะกระมูว่าขยะเด้อคุยออกมาหมด เออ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  เออสร้างหน่อยตกมันเออ เครียดคักพี่ปื้มระวังลูกหลงเด้อพี่ปื้มเก็บขยะแนมหน้าแนมหลังเด้อ สร้างหน่อยตกมันโอ้ยขยะจะคุยออกมา เออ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  เออ ไอพี่เล่นนะ เอออู้อู้อู้ เออ นั่นนั่นบอกว่าเยอะดัง เอาพี่ลงขึ้นไป
มามาเป็นละแม่ สาวแม่โอ้ยห่วงซะเลย
รู้ว่าน้องห่วงไม่อยากจะขึ้นสเก็ตบอร์ดค่ะทีนี้ ได้ยินเสียงน้องดาวร้องไม่กล้าขึ้น ความรักนะคะพี่น้องต่างสายพันธุ์ดูนะคะรู้ว่าน้องห่วงก็ไม่กล้าอยากจะขึ้นดูนะคะน่ะ ดูนะ เป็นหงอยเลยหงอยเลย โอ้เป็นก้าวขึ้นสี่ขาพี่น้อง
ของหาเนี่ย
เอาพ่อก็เอาขาดันดีเออ โอเคโอ้เก่งจังเลยอ่ะ ส่วนคนน้องนะคะโอ้ยตายแล้ว เศร้าถอยอีพอเศร้าเลนต่อเศร้าเศร้า เออ เออ เออพี่หลงของดาวใครอย่าแตะพี่หลงของดาวใครอย่าแตะ
เอ้ย
ตำต่อ
เกลียดแห้งเกลียดแห้ง เอาเศร้าเลยเศร้าเลยละเอาเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยจักสิหมุนหมุนมุมกล้องไปทางไหนพี่ก็อยากหัดเล่นสเก็ตบอร์ดน้องก็หวงของ หนูไม่รู้ว่าจะหันมุมกล้องไปทางไหนเลย โอ้โหโอ้โหดูนะคะ พอละ พอละอันเชิญลงซะพี่เศร้าเล่นแล้วอันเชิญอันเชิญลงก่อน โอ้โอ้ เอาละเอาละอันเชิญลงซะพี่เศร้าเล่นแล้วเศร้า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  ขอไปขอไปแม่ขอไปแม่ มาโอ้ก่อนอันเชิญลงก่อน ต้องเอาน้ำลูบมันบ่ โอ้ยตายแล้วตายแล้วบอกว่าของของดาวใครอย่าแตะ บอกว่าของของดาวใครอย่าแตะโอ้ยเฉียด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  บุญพอมาหาจังค่อยเศร้า ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้แม่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับหล่อๆกัน เอาสวัสดีครับหล่อๆ
ครับก่อนเร็วครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
สวัสดีครับ
bye bye เขียดสวัสดีครับ
ก่อนเร็วอ้วนครับ อ่า